สวัสดีพี่น้องนักตกปลานะครับ ทริปนี้ก็ มาเขื่อนแควน้อยอีกแล้วนะครับ มาตามหากระสูบไปปล่อยอ่างทริปนี้ก็มีคนติดใจนะตามมาด้วยแล้วครับวันนี้ น้าหนุ่มทริปที่แล้วติดใจนะครับเจอของใหญ่ไปเพียบเลยยี่สิบกว่าตัววันนั้น วันนี้ก็มาแก้ตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่า ปลาจะเหมือนวันนั้นหรือเปล่า ฝากติดตามรับชมผลงานกันด้วยนะครับขึ้นหล่มได้เพื่อพี่กลับบ้านเลยไม่ลงแล้ว เพราะไงเดี๋ยวตอนเราเรือขึ้นมันก็ต้องติดอีกอะ <laughs> มาคนเดียวด้วย มันเลยลูกรังแล้วเป็นดินแล้วข้างล่างอะ แล้วมันจะมีตะพักอีกนะก่อนจะนั่นนะ ไม่มีคนช่วยกูกลับเลยไม่ตกแม่ง
จ้างเขาถูก
โห ขั้นต่ำก็ห้าร้อย เดี๋ยวนี้นี่สบายแล้ว ติดลมไม่มีตอกูตอกเหล็กแล้ว
อุ้ย
เจอแล้ว เจอแล้ว
อุ้ย
เจอแล้ว
มีอีกไหม ตัวตึงด้วย ขึ้นกินติดตะหลิว
อืม
หายเลยทีนี้ เฮ้ยเอาแล้วครับ
หนุ่มเคลียร์นั้นเลยเคลียร์ถังเลยเอาปงเอาปั๊มออกเลย เราต้องเอาปลาลงเร็วที่สุดไม่ห่วงถ่ายรูปแล้ว เคลียร์นั้นก่อนเคลียร์ถังนี่เปิด นั่นแหละเออเปิดเอาก้อนก่อนที่ เอาปั๊มเตรียมจุ่มน้ำปั๊มรอเลยออกซิเจนออก
ที่จุ่มนี้นะ
นั่นแหละปั๊มอยู่ในนั้นสายถูกแล้วเอาตัวปั๊มมาออก จุ่มน้ำแล้วก็ออกซิเจนออก มอเตอร์ออกซิเจนใส่ในถังไว้ไง
ใหญ่
รับแขก มาแล้วครับกระสูบเขื่อนแควน้อย
ไหนวะ
ไม่ใหญ่แต่ได้ใจ มีตัวให้มันออกไปกินเองอะ
ชะโดที่ได้เห็นไหมคม
บุ้มเข้าเลย
วิ่งตุ๊บ
<laughs> ปีแล้วจำได้ไหมบุ้มเข้าเลย
เลย
<laughs> สะโด
อุตส่าห์ใจเย็นนะน่ะ
นั่นไง
โอ้
ก็ว่าแล้ว บุ้มเห็นไหมล่ะ จะงัดได้ไหมเอา
ไม่เป็นไรเบ็ด
โอ้ยบอสบอส big big boss เฮ้ย มาเป็นฝูงนี่ว่ะ เฮ้ย มาเป็นฝูงนี่ว่ะ เฮ้ยเราไม่ได้เจตนาตกเลยนะเนี่ย
เรื่องเลยนะ
ก็พี่อ้อมคันพี่จะหลบไอ้นี่ไง เนี่ยเห็นไหมของเขามาถึงแล้วอย่าไปเล่นมันนั่นอย่าไปหวาน
ไม่
เอาเอาอันนี้มากบ
ลากไปหนุ่มไม่ได้หวานนะ
มันหวานมันถึงลากไป
มันหลุดติดไปแล้ว
เฮ้ยมาอนตามมันนู่นอีกตัวแล้วนู่น
ติดไปแล้ว
โอ้ยฝูงใหญ่ยิ่งเป่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสิเอาสิ นี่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 มันนวลนวลกับตัวนี้นะ นั่นซัด
ติดไปแล้ว มันลุ่มเลยนะ
ใช่ไง ไอตัวนี้ไม่ได้ป๊อปเลยครับ
เออ
หันหันกล้องไว้ ไม่ได้แล้วปิด
อืมติดไปแล้วเสียดายว่ะ
ถึงบอกไง
เฮ้ยโอ้เอาหวานเกินว่ะ
ถึงบอกไง มันกัดหน้าทุ่นจะเป็นเงี้ยเสี่ยง
อุ้ยเล่นของใหญ่ตรงนู้นตรงนู้น ถึงแล้วอ่ะโอ้ อุ้ยถึงด้วย
มันจะได้เกาะต่อเสียเหยื่ออีก
กะถึงแล้วกินนั้นน่ะแม่
เจ็บนี่
อุ้ยอุ้ย
นะไม่โผล่ไม่โผล่
กะถึงแล้วกินนั้นน่ะ แม่
นะไม่โผล่ไม่โผล่
มาแล้วมาปูแล้ว โคตรใหญ่อะปากแดงเป็ดเลยอะ
เดี๋ยวไม่ดูเนี่ย
ปากแดงเลยอะ
เดี๋ยวไม่ดูเนี่ย
เออไอ้สูปากแดงเลยเห็นเลยอะ อาปากมาปากอาเป็นลุ่มมัน
ปากแดง ตัวเดียวไง
เออ
บอกแล้วให้ตีย้อนไปตีล็อกเกาะไม่ได้ ปลามันกัดอยู่อะ
ใช่เปล่า
บอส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  บอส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 
อุ้ยกระสูบ
ก็บอกแล้วบอสบอส
อุ้ย
ถอยหลังหน่อยดิ เดี๋ยวเรือล่ม
มาแล้ว
เดี๋ยวเรือล่มอยู่ด้วยกันนะ
อุ้ย
บอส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 
หนุ่ม หนุ่มกินบอสนะครับ สวัสดีครับ นี่ไต่ยุ้ยก็ พามาเล่นบอสแล้วครับผม
บอกแล้วให้ตีย้อน
ในบอสครับ
ตี
นู่นนู่น
ปลากาย
ใช่
เห็นเลยเห็นคีบเลย คีบท้องมันเลย ม้วนอย่างเงี้ยให้มีอะไร นั่นแหละยัดเข้าไป น้ำมันแตกอยู่อะ
นู่นไปนู่นแล้ว
ไหน
อ้าว
ไหนว่าไปนู่น
เหมือนพ่อไอ้นั่น
ต่อ
ตรงนกก็เหมือนมันมีมันว่ายไปทางนกอ่ะ
โอ้โหตีตีไม่ถึงอะ กี้มันบึ้มตรงน้ำก็เพื่อมนั่นแหละ โหหมดหลอด นั่นไง มันบึ้มตรงน้ำก็เพื่อมนั่นแหละ โหหมดหลอด นั่นไง หมดหลอดที่เอ้ย
ดีเลย
ใหญ่ด้วย
มันสูงเลย
รีบก่อมันสิแล้วก็ตีใหม่ ปลามันอยู่นู่นนะจะป๊อปมาทำไมตรงนี้โอ้โหใหญ่ ตึง เฮ้ยโด
โด
ปากโล่มาเลยโอ้โห ปากโล่มาเลย โอ้โห
บ้วนทิ้งเลย
ต่อหน้าต่อตา มันไม่ฝังอะดิ
โอ้ย โอ้ยบ้วน <laughs> ทุยเลย
โอ้โหเนี่ยถุยของแท้
มันอมไปหมดแล้วนะ
เออ
อมไม่มีรอยอะ
ไม่อมไม่อม นั่นไงกระสูบ
เออกระสูบ
มันคาบอยู่ มันก็เลยโดดทุยอ่ะนั่นนั่นนั่น
มันอมไปเลยมั้ง
นั่นไง เอาแล้วไม่ติดแล้ว
นี่ไงอุ้ย
ไม่ติด ไม่ติด
อะไรวะ
โอ้โห
อุ้ยมันนี่มันนี่
มันมามันมาดักกินไอ้นี่ด้วยเนี่ยกระสูบ
กินไม่ได้วะ
นี่แหละข้อเสียก็ไม่มีเบ็ดท้องอ่ะ โหชาร์จบั้มบั้มบั้มไม่ติดอ่ะ มันไม่ดูดตูดไง สะใจชะโดนะทุยต่อหน้าต่อตาเลย อาปากโล่ทุยเลย
ทุย
เอา ไอ้ห่า
มา ฮะ
แทนที่จะได้สองตัว
โอ้ย
ก็มันชาร์จไม่โดนแล้วมันก็ไม่ซ้ำแล้วไง โหปลาฝูงอ่ะ กระเด็นเลยไหม
เออมันไม่มีท้องไง
นี่แหละ ข้อเสีย
อุ้ย ยุยยุย
โดนอ่ะแต่ไม่ติดเอานี้โอ้ยดูดอุ้ยซ้ำ
ท้องไง
ข้อเสีย โดนอ่ะแต่ไม่ติด เอานี้โอ้ยดูด อุ้ยซ้ำโอ้โห ดุวะเดือดวะ ตีสิ
โอ้นี่เอาแบบมีท้อง
ดุเดือดวะ ฝูงฝูง
ว้าย
โอ้ยแต่ตัวเล็กว่ะ
เอา
เฮ้ยเข้าตาวะเฉยไม่ได้เดี๋ยวตาปิ้น ต้องตักแล้วล่ะยกไม่ได้ละ เข้าตาว่ะ ปลาฟาวว่ะ ปลาฟาว
เอาอะไรวะ ติดเชือกไง
ก็เอออยู่แล้ววะ อ้าปากเท่านั้นละหลุดเลย อ้าปากเท่านั้นละหลุดเลย ฝูงจริงว่ะ
น้ำอุ้ย
ย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปไม่ต้องตื่นเต้นเนี่ยนี่ก็หลุด
หลบ
เคาะเข้ามาเรื่อยๆ กระดึบกระดึบมา
ขนาดไปส่งข้างล่างแล้วนะ
ตัวมันเล็กมันอมไม่เข้าไง อมไม่เข้าปลาฝูงแล้วได้คนละตัวเนี่ย
อยู่วะ
นั่น
อุ้ยอยู่เว้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่แถวนี้เว้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
ได้ไหม
ไม่อยู่โอ้โห
อะไรวะ
ไม่โดนนะ
เก่งเก่งกล้าสามารถ
ทำทำบ๊บ บ๊บ
มากินโชกที่มึง
โอ้โห
ทำไม
ง้าง
อะไร
เนี่ย
โอ้โห
อะไรมันก็ ทุย <laughs> ทุเรศเยอะ อ้าปากโดดทุย
แข็งก็แข็ง
ต่อหน้าต่อตาเลยอะ เราก็กะเออแม่งเอ้ย ชะโดไซส์สองถ่ายรูปแล้วโว้ยอะไรเงี้ย
อยากได้ตัวใหญ่เหมือนกัน วันอังคารที่เป็นจุดประจำเดือน
ไม่มีละไปละ เฮ้ย
อุ้ย
ไม่มี ไม่มีละไปละ เฮ้ย
อุ้ย
ไม่มีอะไรล่ะ
ก็
เฮ้ยบอกไม่มีละอะ
กระโดไอ้กระสูบใช่ป่ะ
ทูบใหญ่
โอ้โหปลามาวะ
เฮ้ยบอกไม่มีละ
ยังอยู่เว้ย
ซัดปุเลย
ยังอยู่เว้ย
ข้อเสียของการปิดเบรกหมด ขนาดลอกตัวนี้เบรกไม่ตายนะยังง้างอ่ะ
ว่าโอเคอยู่วะ
ถอยหลังนิดนึงหนุ่มอ่ะ
จัดเลยจัดเต็มโว้ย เอาแถวนี้ใช่ไหมที่มัน
อืมบุ๊บลงไปแล้วมันมุดเลยไง
อ๋อที่มันดึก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 
เออ
นึกออกแหละ
ตึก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 แล้วมันก็หลุด
ตัวใหญ่ไงแล้วมันเลยอม
ใหญ่ อมอะไรมันก็สะบัดไง
แถวนี้ป่ะแถวนี้ป่ะ
ที่หนุ่มตีไปเมื่อกี้เลย
งั้นก็ต้องยังอยู่
โอ้ ว่ายไปว่ายมา
เอามันนี่บุ้ม ตัวมันฝนมันตกกันเนาะ
วันนี้ก็เริ่มละ
ที่มันดิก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 
วันนี้ก็เริ่มละ นั่นไง
นั่นน่ะ
นี่ก็เริ่มละ
ที่มันดิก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 
วันนี้ก็เริ่มละ นั่นไง
อ๋อ อืม
เฮ้ยหลุดอีกแล้ว
อะไรวะ
เอ๊ะ
ยุ้ย
วันนั้นก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ว่ามันเข้าฝั่งนู้นมันก็ไม่เท่าไหร่นะวันนั้นนะ
แต่มันเริ่มประมาณว่ามันเริ่ม ทำหลุมอยู่กันแล้วนะ ที่เราตีตีกัน มันอยู่ตื้นจัด
มันก็ตื้นมันเข้ากินปลาเล็ก <laughs> วันนี้มันร้อนเร็วไงปลาเล็กมันก็เลยลงลึกไง ถ้าปลาเล็กมันเลาะมันก็ต้องมากิน มันจะไปไหนก็สูบอะ เข้ากินปลานั่นแหละ เฮ้ย
โอ้นะ
เฮ้ยหุยแหละ เฮ้ย เฮ้ย หุย จังหวะซับนี่กะโดนเต็มที่เลยนะเนี่ย
เห็นห่างได้
ก็ใช่ไงเห็นตัวเห็นนั่นมันเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่
เอ้า
เอาจริงๆอ่ะติดด้วยอ่ะ อุ้ยหลุดอ่ะหลุดซ้ำอุ้ยหลุดซ้ำอุ้ย ของพี่ก็กัด หลุดแล้วก็ซ้ำอีกแต่เบ็ดมันเกี่ยวเนี้ย โอ้ถ้าเบ็ดไม่เกาะต่อโดนแล้วนะ ไปเลย อุ้ยไม่ไปเว้ยโอ้ถ้าเบ็ดไม่เกาะต่อโดนแล้วนะ ไปเลย อุ้ยไม่ไปเว้ย โอ้โหเด็กเป็น
อืม
ไซส์นี้แหละไซส์ปล่อย
อืม
อยู่เป็นฝูง
เออมันจะต้องไปตีบนต้นไม้นะ
อยู่เป็นฝูงด้วยโหน่าจะได้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แทนที่จะได้สองตัวแล้วเนี่ย
ของลูกมันฮุบไม่โดนฮุบ
เหี้ยเหยื่อติดต่อเขย่าเขย่าล่วงซัดเลยอะ แล้วเบ็ดไปดันไปเกาะกิ๊บไง เด้งมาก็ยังกัดเลย ถ้าเบ็ดไม่เกาะกิ๊บนะเป็นเรื่องตั้งแต่เมื่อกี้ไปแล้วได้ไปสองตัวแล้วนะตีซ้ำนู่นเข้าในไปแล้วว่ะเฮ้ยยังตามอยู่ ตามอยู่เฮ้ยเฮ้ยโฉบโฉบโฉบอุ้ยตีไปแล้วได้ไปสองตัวแล้วนะตีซ้ำนู่นเข้าในไปแล้วว่ะเฮ้ยยังตามอยู่ ตามอยู่เฮ้ยเฮ้ย โฉบ โฉบโฉบอุ้ย อะไรวะ
มันอยู่
อือหือขอท้องก็มีแล้วอะ ตัวมันเล็กกว่า มีจังหวะซ้ำหน้าโดนมากเลย มันโฉบขึ้นมาแบบไม่ไม่ไม่เต็มไง ถ้ามันดูด
มันระแวง
มันกะกินแล้วมันกะดึงลงไปแล้วน่ะมันทำไมไม่เกาะวะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
อืม มันมีใช่ไหม
อืมซิงกิ้งตัวน้อยน่ะ เริ่มระแวงไงนั่นน่ะ เริ่มระแวง นั่นน่ะ ซิงกิ้งตัวน้อยไปไหนแล้ว
นี่อันนี้ก็ดี นี่ที่ยังไม่ค่อยจม
ก็ถูกแล้วไง
นี่ที่ยังไม่ค่อยจม
ก็ถูกแล้วไง อือหือดูตัวสิ บทที่หน่อย
โอ้โห เกาะเนี่ย
ขนาดไอโดยังไม่มีแล้ว
มันอยู่ข้างเสาไม้ อืม อืม อืม
อย่างก็มาคนละเขื่อนเลยใช่ไหม
อืม อาทิตย์เดียวมันยุบไปเป็นเกือบเป็นเมตรเลยมั้ง
เฮ้ย เอาจนได้อะเฮ้ยหลุด เอาจนได้อะเฮ้ยหลุด
หลุดได้ไงวะ
โอ้โหไม่โดนมันอุตส่าห์งาบ
มันงับแล้วนะ
งาบมาเห็นเห็นนะกระชากลงไปแล้วอะ นั่น
หลุด
ฮะ
หลุดแต่น้อย
ดิ้นกระแดกกระแดกแล้วอะ
เออคงจะขาดหลุดเลยอะ
ไม่ทันว่ะ
ไหนฝูงหรือเปล่า
ไม่ใช่อยู่ข้างนอกอะเฮ้ยตามตามตามอือ
เปล่า
ไม่ใช่อยู่ข้างนอกอะ เฮ้ยตามตามตามอือตามหนุ่มตียังยังมาเป็นฝูงเลย ตามมาเป็นฝูงเลยนั่นแหละลากมาใกล้ๆเลย
มาแล้วนะ
ลากมาใกล้พี่เลย
ที่นะ
มันจะคล้องพี่เนี่ยไม่ตีออกไปข้างนอกล่ะ
โอ้ ไปไหนวะ ไปไหน
อือหือ มด
ไปไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
นาทีทอง
โอ้โห
เต็มปากเต็มคำ สุกเขื่อนแควน้อยไม่ใหญ่แต่ได้ใจ
อืมที่สู้ นู้นแหละหนูที่ว่า จริงๆมันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ
ปั๊มเปิมก็ไม่ทำงานนะดูน้ำบ้างนะท้ายเรือ นั่นนั่นเฮ้ย นั่นนั่น เฮ้ยหลุดเฮ้ยโดนเฮ้ยหลุด โอ้สาตามมาซ้ำแล้ว น่าจะเป็นฝูงว่ะ โอ้โหอะไรวะ
มันกัดปลาตายง่ายเลย อืม ต้องตายเลยนะ อืมเขาขับออกไปอยู่ตรงนี้
โอ้โหซ้ำสองที อะไรของ
โอ้โห
อะไรมันห่วงห่วงวัน งอนอะไรซะขนาดนั้นวะ